สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่สะพานหลวงพ่อคูณปริสุทธโธหลังวัดใหม่อัมพรอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ปริมาณน้ำค่อนข้าง สูงนะครับเนื่องจากฝนตกติดต่อกันหลายวันนะครับ บ้าน ที่อยู่ริมฝั่งลำตะคองนะครับก็ เตรียมยกของขึ้นที่สูงนะครับตอนนี้ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ น้ำมานะครับ ปลาขึ้นเนาะ <laughs> ได้ปลาอะไรกัน
เอาแล้วเอาแล้วเล่นแล้วเล่นแล้ว
มานานยังนะ
เพิ่งมา
มาเนาะ น้ำขึ้นนะครับวันนี้น้ำขึ้น
เพื่อนนะ
ปริมาณน้ำในลำตะคองท่ายะเบ้านะครับชุมชนสว่างแสงธรรมนะครับ หมู่3ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ น้ำก็ค่อนข้างจะ ปริมาณเยอะมากนะครับท่านที่อยู่ริมฝั่ง ลำตะคองนะครับก็ ระมัดระวังด้วยแล้วกันนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่ท่าน้ำวัดตะคองหลงนะครับ ปริมาณน้ำในสายน้ำลำตะคองนะครับ วันนี้ค่อนข้างจะ สูงเลยทีเดียวนะครับ ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ามีพายุเข้าอีกลูกหรือว่าฝนตกหนักๆนะครับ บ้านที่อยู่ริมฝั่งลำตะคองนะครับก็ เตรียมเก็บของขึ้นที่สูงเลยแล้วกันเนาะ ที่อยู่ท้ายน้ำนะครับ จาก ตำบลสูงเนินอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ท่าน้ำวัดตะคองหลงนะครับ น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ เหลือ บันได2ขั้นเองนะครับ น้ำขึ้นสูงแล้ว ตำบลโคราชตำบล โคงยางตำบล กุจิกนะครับที่อยู่ริมฝั่งลำตะคองนะครับก็ ให้ดูมวลน้ำนะครับ ที่ไหลไปจากตำบลสูงเนินนะครับ อยู่ที่หน้าวัด ตะคองหลงนะครับท่าน้ำนะครับหน้าวัดเลยตอนนี้ ให้ได้ดูปริมาณน้ำกัน ปีนี้น้ำมาเร็วนะครับน้องน้ำมาเร็วมากนะครับ ปริมาณค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ